สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Mini World นะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะ มันไปให้ไปสร้างสรรค์หรือเปล่า เป็น map นะครับผม ซึ่งจะซื้อไปเล่น map อะไรดี ลองเล่น map จะอะไรน่าสนใจครับ map อะไรน่าสนใจ map อะไรน่าสนใจ โอเคเล่นกันเลยปึ๊บ โอเคคนเดียวไปเล่นกันเลย ตอนที่ผมเล่นในมือถือนะไม่เล่นในคอมนะ นี่เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ หากเล่นผ่านมือถืออาจจะหัวร้อนได้นะเพราะว่า เราเช็คเลย นอนหน่อยก็ได้ ออกไปเลย โอเค โอเค ลองดูที่ผู้เล่นสิ สักรอบครับดูที่มี สักรอบหนึ่งครับผม เหมือนจะไม่ชอบแบบคนไทยนะ เกม Battle Royale เดี๋ยวผมชอบดู Battle Royale เรื่องนี้ผมอยากเล่นแบบ dropper เลยครับ อ่ะ กดไปเลย ไม่ชอบอะไรก็มาปุ๊บ DROPP N กดค้นหาเลยครับผม ซึ่ง map dropper คือลองเล่นเกมลองเล่นโอเค เข้าเลยได้ปะ ค้างแบบโอเคเข้าไปเลย โอเคมาเล่นกันเลยคือผมชอบเกมนี้อีกตรงนึงเพราะว่ามันดีตรงที่มันไม่ต้องไปโหลด map มาใส่นะคือแบบมันมี map ให้เราเล่นได้เลย นะครับผมนี่ครับนี่เป็น map แบบเปอร์ที่ค่อนข้าง นี่ครับแบบ save ไว้ก็ได้นะครับนี่ กดปุ่มไว้เลยปุ๊บ ข้อด่านที่หนึ่ง easy อาจจะโหลดแบบไม่ทันนะครับก็ต้องขออภัย นี่ครับ อย่างง่ายปุ๊บ ถ้าเปิดง่ายครับ ง่ายเนาะง่ายเนาะ นี่ขึ้น โอเค ปีนขึ้นไปโอเคอาจจะแหลกนิดนึงเอ้า เรามาอยู่ที่ด่านที่สองกันนะครับนะ คือมีทั้งหมด5ด่านนะครับคุณผู้ชม คือด่านนี้ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็ยังพอได้อยู่ ถ้าใครคนกะอาจจะ แพ้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม ก็ โอเคมาต่ออาจจะแหลกนะเพราะว่ามัน อุ้ยแพ้ คนตายก่อนปึ๊บ คือประเด็น คือเพิ่มเลือด ครับผม โอเคก็ ปึ๊บ ปึ๊บ เกิดใหม่โอเค นะครับผม ที่ผมทำอะไรผมกินอาหารเยอะขนาดนั้น นะครับผม โอเคเลยปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย ค่อนข้างยาก อือหือ นี่เลือดก็เต็ม นะครับผม เออ มันยากนะ ค่อนข้างยากมากๆเลยครับผม โอเค โอเคแล้วมัน นี่ปึ๊บ ก็น่าจบแมปประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคเราไปดูแบบมีอะไรน่าสนใจบ้าง ออกปุ๊บ โอเคเรามาดูหน้าแรกกันดีกว่าครับมีแบบอะไรให้เราดาวน์โหลดบ้าง เล่นแบบอะไรดีเนาะ แบบอะไรให้เราดาวน์โหลดบ้าง เพิ่มเติมได้ปะ อย่างเยอะโอ้ย ครับเล่นแบบหาปุ่ม ดีกว่าครับหาปุ่มนะครับผมน่าจะเป็นแบบ ใช่ปะ ไม่อะไรกันกับพี่แคทเล่นนี่แหละ อันนี้แหละ นี่ได้พอก็ไม่ใช่ อือ ไม่เป็นไรกับพี่แคทเล่นนะครับ อุ้ยคุณ อุ้ยอะไรกันครับเนี่ย ตกแมปโอเค ตกแล้วก็ นี่ครับผม ใต้น้ำหรือเปล่า หลอกใช่เปล่า โอ้ โอ้ยอะ ผมไม่อยากเล่นแบบนี้เลยออกเลยอ่ะ แมปเยอะนะเนี่ย แบบนี้ต้องมานะครับดาวน์โหลดเลยครับผม ลองเล่นดูไม่เคยเล่นนะ ว่ามีมันเล่นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมนะ ไม่ได้บอกว่ามันอย่างนี้เลยนะเดี๋ยว น่าจะมุมมองนี้แหละ ออกดีกว่าไม่เล่นไม่ ปึ๊บ เราต้องมีที่โหลดด้วยป่ะ แบบนี้น่าสนใจโอ้เป็นเพชร ใช่ป่ะ ขอเดินมา เล่นแบบ ปลาครัวนี้ดูป่ะมีสี่ด่าน โอเคจะเล่นสองด่านนะครับ โอเค ก็รูปแบบเกมเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม คือก็ enjoy อะไร เพราะแบบนี้ก็สุดจะไม่ยากมากครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อย่าไปเล่นแบบนี้นะครับ อย่านะครับ แบบนี้ลองเล่นดูอ่ะโหลดอ่ะลองโหลดดู อ่ะคนเดียวเลย โอเค ซึ่งแบบนี้นะครับผม แบบช่วยโรงเรียนนรกนั่นเองนะครับผม มีอะไรให้เรากินค่อนข้างเยอะนะ คือไอ้นี่มันค่าเรากินด้วย ข้าแสบตา ทำไม นี่อันนี้คือกินมันจะไม่แสบตาแล้วนี่เองนะครับผม กระโดดไปเลยปึ๊บ ครับเอ้า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มันชอบอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผม เซฟ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ตื่นเต้น ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห คือมันค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับผม อุ้ย ปึ๊บ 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 อุ้ยอุ้ย โอ้ คือถ้าใครอยากจะซื้อฟื้นชีพก็ต้องดูโฆษณาต่อไม่ได้ขี้เกียจตัดขี้เกียจตัดก็ได้ป่ะ หรือว่า ผมขี้เกียจตัดไม่รู้ว่า โอเคกินนม มาเต็มเลยปึ๊บ ใครอยากเล่นเกมหัวร้อนเนี่ยก็ต้องเล่นเกมนี้เลยครับผม ถ้าใครอยากได้เล่นเนี่ยโหลดมา เซิร์ฟ Mini World นะคือไม่ใช่ Mini World Block Art คือ Mini World อะไรนะคือแบบอ่านไม่ออกขออภัยครับ ถ้าอยากติดไฟก็ต้องกินนมเอานะครับมันจะไม่ติดไฟนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปึ๊บ โอ้ยกินนม กินนมนมนม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กินนมดิครับ โอเค อุ้ย กินนมอีก กินอีก กินอีก โอเคปึ๊บ อาจจะรู้โชว์ร้าย นิดนึงมั้งนะ ถ้าใครที่อยากให้แคสเกมนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ปุ๊บปุ๊บกินนมนม ไม่ไม่ไม่ อุ้ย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  ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครก็อยาก นี่มีอะไรเปล่าเปิดประตูโอเคถ้าใครอยากเล่นก็ search ไปเลยนะครับว่าโรงเรียนนรกก็จะเจอแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่มีอยากบอกแพ้เลยเด็กครับ ถ้าใครชอบ กดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับผมไปละเจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไปเลยบายอ้า